Get, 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 get low when the whistle go.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ samirai caster นะครับ แล้วก็นี้ก็อยู่เกมไลน์เกมเวทีนะครับ แล้วก็อีเวนต์ตัวละคร ตัวละครนี่ก็ที่มาใหม่ก็จะมี เอ่อ ไวท์เฮเลนกับไวท์แดเนียลนะครับ skill ของไวท์เฮเลนมันก็คือ โอกาสดูด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตก landmark ของตัวเอง หน้าหลัง สี่ ช่องครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการป้องกัน จากการนางฟ้าก็คือตัดการนางฟ้าครับ หรือสลายการป้องกันการซื้อต่อ ก็คือสมมติโคอี้มันป้องกันการซื้อต่อเราเงี้ยครับ แล้วก็ซื้อได้ประมาณนั้นครับ แล้วอีกอันนึงก็ไวท์แดเนียลนะครับ เมื่อสร้างครบสาม ก็คือแปลนหน่อยอะแปลนแปลนเพิ่มสองอะแปลนเพิ่มสองแปลนเพิ่มทีละสองเมื่อไม่ออก แล้วก็ เหมือน skill เมื่อกี้เลย สลายการป้องกัน เอ้ย ไม่ใช่นะสลาย อ๋อ สลาย ป้องกันการโจมตี และสลายการป้องกันการซื้อต่อ อ๋อ สมมติเขาตีเมืองเรามา มันจะไม่ไม่ติดประมาณนั้นปะครับ ไม่รู้ ประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมได้มาแล้วหนึ่งตัวก็คือไวท์เฮเลน แล้วก็จะมารีวิวกันครับ รีวิว ห้องแพลตินัมลืมใส่หมวก <laughs> ใส่แทน ไวท์เฮเลนนี่มันเป็นสายล้มละลายนะครับ ประมาณนั้น ดูดอะดูดเข้า landmark เอากล่องบินออกแล้วกัน โอเค ประเดิมห้องแพท ดูว่ามันเก่งไหม อุ้ย ห้องเพชรพอดีกว่า ห้องแพทมันถ้าเกิดแพ้แล้วคลิปมันจบเร็วเกินไป เอ้ยเปิดเสียงหน่อยว่ะ ลืมเปิดเสียง อ่ะ ไป ดูว่าจะแพ้ตั้งแต่เกมแรกเลยหรือเปล่าครับ ตัวใหม่ด้วยอวยหน่อย เยบถีตัวใหม่ครับ เอาลืมบอกไว้วิธีหาพวกไวท์เฮเลนกับไวท์แดเนียลนะครับ ก็คือ
ว่าใครจะได้
ไปสุ่มพวกกล่องสีทองทองครับ
ทอยลูกเต๋า
มันจะได้ลูกบาศก์ในตำนาน แต่ไอที่มีไวท์ เฮเลนกับไวท์แดเนียลเนี่ย มันจะอยู่ในลูกบาศก์ที่มันเป็นเพนกวินอ่ะ อืม มันจะขึ้นมาให้เลือกเลยว่าเราจะเอาตัวอะไร ประมาณนั้นครับ
ตาฉันแล้ว
จึ๊บ หมุน ก็หมุนอยู่นะ
สิบสอง
ไม่ได้หมีหรอก นั่นแหละ คือผมจะไม่ชนะเมืองนะครับ ผมจะลองทดสอบ skill ของไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไวท์เฮเลนเนี่ย ว่ามันออกบ่อยแค่ไหน อุ๊ย ระเบิดคืออะไร อ๋อ ดูดเงิน เดินผ่านแล้วดูดเงิน ห้า อึ๊บ อ่า ดูดเงินก่อน หรือถอน <laughs> skill มันเหมือน skill แกล้งคนอื่นนะ ไปตกที่เดียวเขา <laughs> อ่อนแอ ไม่ใช้หรอก
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ลิงน้อยตีกอง อุ๊ปส์ ห้ามเล่นเกาะ ใครสั่งสอนให้เล่นเกาะฮะ ใครสั่งใครสอน อือหือ
เสี่ยงดวง
โอเค skill คูณสี่ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่าแล้ว ชิปแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีทีนี้ โอเคออก
สิบสอง
ก็สร้างข้างๆ แลนด์มาร์ค หมี แหวะ
เลือกพื้นที่สร้างอาคารสามหลัง
แปนอย่าออกขอร้อง
ตาฉันแล้ว
โอเค แล้วก็สิบเอ็ด โอเค ป้องกัน ยังไม่มีโอกาสดูดสักรอบ <laughs> อุ๊ปส์
สิบสอง
สิบสองมาทำไม อู่อ่อนแอ คีบได้สามเมือง <laughs> ไม่เขย่าไปไปไป เขย่าก็แล้ว <laughs> ล้มด้วย <laughs> ทำได้ไงวะ ผมว่าเขย่าให้ล้มมันยากอยู่นะ มันค่อนข้างยากเลยแหละ เออ กันคูณสองไว้ก่อน อุ๊ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
สี่
สี่
ขี้หมี ขี้หมี พี่หมี พี่หมีจ๋า พี่หมี พี่หมี ผมรักพี่ พี่หมี นี่ตรงนี้เลย อย่าเขย่า นั่นแหละ อุ๊ย ไม่เอา ไม่ชนะเมือง
สิบสอง
แปนออก มีแปดไหมเนี่ย โอ้โห ภารกิจทั้งนั้น โอ้โห
แปด
อยากดูดมากเลย
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับผมจังหวะนี้
สอง
โอ้โห ลายไม่ ลาย victory ลืมดู ลืมดู ชิปแล้วครับ จังหวะนี้นี่ เบิ้ลอีกทีก็เกินไป มันแหละ จ่ายตังมา
ตาฉันแล้ว
ผมว่าผมชนะแล้วใช่ไหม อย่าเชื่อเลย อุ้ย คูณสอง
เก้า
เฮ้ย ชิป ชื่ออะไร
เก้า
มา เอาตังมา
ตาฉันแล้ว
วิ่งไปแบบเดอะแฟตหรือว่าดับเบิลสองดี
ห้า
หมีมา หมี พี่หมี พี่หมี
เลือกพื้นที่สร้างของเล่น
พี่หมี อย่าเขย่าพี่หมีหนู พี่หมี ไม่ พี่หมี พี่หมีจ๋าหนีข้าไปไหน
สี่ เสี่ยงดวง
แม่ มันจะชนะหนูแล้ว
สิบสอง
โอเค สิบสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย โห
เจ็ด
จ่ายตังค์จ้ะ คนนี้เขาชอบจ่ายตังค์เนี่ย
ตาฉันแล้ว
ก็ทอยแปด หกก็แปด ก็เจ็ด หกก็แปดก็เจ็ด แบนก็ออกอยู่ มันออกยังวะรอบนี้
สิบเอ็ด
ผมว่าแปนผมมาเก่งสุด เก่งบ้าอะไร
ตาฉันแล้วคริสตัล
ดูดแล้วจังหวะเนี้ย นั่นแหละ
สิบสอง
จวบ ดูว่าตัดนางฟ้าจะออกไหมครับ ตัดนางฟ้า เด้งก่อน แล้วตัดนางฟ้าไป ชึบ นั่นตัด ออกอยู่
ยอด
ล้มก็ต้องกันเมือง ก็กันอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
แปดแล้วกัน แปด แปด โอเค หมุน ไม่เคยจะหมุนเลยอะ
สิบสอง
มีดูดไหมวะ ตกใจหมด ยืนตรงนี้
หก
โอ้ ต้องดูดแล้วมั้งจังหวะนี้ เฮ้ยมันเตือนไหม ขอโทษพี่ ผมไม่ดูดพี่แล้ว โหพี่
สอง
อ้าว
ตาฉันแล้ว
<laughs> พี่ผมช่วยพี่ออกมาให้วะ
แปด
ขอโทษครับพี่ ผมไม่ช่วยพี่ออกมาแล้วแหละ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ double สิบ
โหพี่เว้นสิบอีกอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โหพี่ พี่ถ้าพี่คีบได้หมีนะพี่ พี่มาข้างล่างดิ โหพี่ ไม่มีหมีว้ายอ่อนแอ นั่นนะ มาวางระเบิดดิ ไม่ ไม่เหยาหรอก เหยาเพื่อ มันดูดหรือเปล่าวะ เอ้า ดู โอ้โห มันรวยเลยอะ
double สองเย้
ไป ตามมา
พื้นที่ของฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นี่คือการปล้น
double สิบสอง
อ้าว
ตาฉันแล้ว
ทำไมพี่ทำงั้นล่ะพี่
เจ็ด
พี่ต้องออกมาหาผมแหละ เจ็ดอะ
เจ็ด
แหละ พี่เอาตังค์ให้ผมหน่อย
ยอด
โหพี่ โหพี่ โหพี่เหรอ โหพี่เหรอ
ยอดนักลงทุนสวัสดีค่ะ
กลับกัดกู ตึ๊ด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 กลับการ์ดกู งั้นก็ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เรามาต่อเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับ ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ เผื่อมีเสียงพัดลมเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ขอโทษล่วงหน้าครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ มาต่อกันเลย อีกสองเกม สองเกม เอาทำไมได้สามสิบ ตอนแรกมีร้อยหนึ่ง งงแป๊บ งงแป๊บ เอาจี เอ๊ะ ตอนแรกมีเท่าไหร่วะ ตอนแรกมีร้อยหนึ่ง ซื้ออะไรไปวะ งงละ งงละ อ๋อ ซื้อตั๋วไปลืม
มาเลยมาเลย
ไป ต่อต่อต่อ อย่างรวดเร็ว ตึ๊ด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 เดี๋ยวมันจะมีเกมเศรษฐีเกาหลีครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว่างๆจะแคสนะครับเกมเศรษฐีเกาหลี
เย้ ได้เล่นเป คนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เพิ่งเล่นสดๆร้อนๆเลยครับ อุ้ยเบาเสียงหน่อย สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ของเกาหลี เอ้ยของญี่ปุ่นเนี่ย อุ้ย <laughs> เอาตอนนี้ก่อน แต่เมื่อวานของเกาหลีเนี่ย ของญี่ปุ่น เออ มันจะเป็นอีเวนต์แจ็คพอต แล้วผมสุ่มได้เจ็ดร้อยเพชร แต่ใช้หมดแล้วแหละ <laughs> ผมโลภไง เจ็ดร้อยเพชรแล้วเอาอีก เอาเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ หมด อ้าวพี่สายลมวันลายมันผมอ่ะพี่ โหพี่ ผมขอออกก่อน เอ้าใครไลน์มา
ตาฉันแล้ว แปด
โอ้ยไม่ได้เมืองด้วย โหพี่ รอผมก่อนพี่
เจ็ด
รถไขลาน แม่เหล็กมาแล้ว
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ เอาได้สามจริงไม่ถอยสามออกสาม อ้าว แปนออกแบบ บลึ้ม อยู่ดีๆก็ออกแล้วแต่อารมณ์มันนะแปนอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวพี่ พี่เล่นเกาะก็ไม่บอกพี่ ต้องกันแล้วจังหวะนี้
เจ็ด
โหพี่ <laughs> พูดคนเดียวเก่งเลยเหรอ
เก้า ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แดเนียลลูกเต๋าเหลือง
สี่
ต้องสยบณแทบเท้าผม
ห้า
อุ๊ปส์คูณสอง
ตาฉันแล้ว
เบิร์นสองเลย
ห้า
โซนถ่ายรูป มาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้ว เออ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ <laughs> เออ เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ คือเอาโถพี่ไปสักไกลเลย มาถ่ายรูปก่อน โถพี่
เจ็ด
พี่จะเยอะแล้วนะพี่ ล้น ล้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สั่นสั่นยิกยิก
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว ตาฉันแล้ว
ทุกทุกคนเคยสังเกตไหมครับ เนี่ยมันจะมีเลขขึ้นตรงนี้ใช่ไหมให้ทอยอ่ะ ทำไมแม่งต้องมีเลขหนึ่งด้วย ทั้งทั้งที่เราไม่สามารถทอยเลขหนึ่งได้ <laughs> ไม่เอามาทำไม
สิบเอ็ด
อุ๊ย แพงพี่
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน่
โถพี โอ้ มันแพงพี่ก็รู้ พี่เล่นของหนักเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โถพี่ โถพี่อยู่นั่นแหละ <laughs> หมีน้อยเจ้าปัญญา เขยาเขยาเขยา อ่อนแอหมีน้อยสร้างแลนด์มาร์ค อย่าแม่งเลย <laughs> คือแบบเก่งอ่ะแบบเก่งอ่ะ
Double สอง
เออยอมก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
สิบสอง
ตาฉันแล้ว
สิบสอง ว้าว
สิบสอง ตาฉันแล้ว
สาม
สาม
เป็นออก เชื่อผมผมเรียนมา เฮีย มีคุณสี่
Double แปด
พี่เบิ้ลบ่อยเกินไปแล้วนะพี่ โอ้ยพี่ต้องเคลียร์ผมแล้วแหละ
เก้า
พี่ต้องเคลียร์ผมแล้วตรงนี้
ตาฉันแล้ว เก้า
ไม่เคลียร์ก็ได้ วุ้ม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  เป็นไงควรควรพี่ อุ๊บ เฮียเอาหมีน้อยเจ้าปัญญาชัวร์ หมีน้อยเจ้าปัญญา นั่นน่ะสามหลัง สามหลังก็เขย่าเอาดิ นั่นน่ะ <laughs> ทำไปได้ไว้กู
ตาฉันแล้ว
ซื้อเครื่องบินดีกว่า ไปบินเล่น
เก้า
ก็บินนะ มีมีมีพี่หมีเจ้าปัญญา พี่หมีพี่หมีผมรักพี่
ที่สร้างของเล่น
อย่าเขย่า ใครสั่งสอนให้มึงเขย่าเนี่ย มึงไปเรียนที่ไหนมาเขาให้มึงเขย่า
Double สิบ
พี่เบิ้ลบ่อยไปแล้วพี่
เก้า
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
อย่าสามนะ
สาม
สามให้กูอีก
ไม่นะ
โอ้ย จนเลยกู จนปัญญา ตัวนี้มันไม่ได้เล่นง่ายๆนะมันเล่นยากอยู่นะ ถึง
สอง
เอื้อเดี๋ยวเบิ้ลสองอีก
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
หมี หมีน้อยเจ้าปัญญาอีกแล้ว อะไร อะไร
ตาฉันแล้ว
สิบสอง ก็สิบสองนะ ต้องกู้เลยนะ โบนัสกู้นะหนึ่งเอ็ม เอ้าไม่ได้ใส่โบนัสกู้มาเหรอ ชิปหาย พี่หมี พี่หมีอย่าทิ้งผมไปพี่ พี่หมีอย่าทิ้งผมไป เอาไงวะยาวไม่ได้พี่หมี เออโดนลาย เมืองก่อนนะดิ
ตาฉันแล้ว
โอ้ เกมนี้ต้องใช้ของรัวๆล้ม ดวงไม่ดีเลยวันนี้ ถ้าผมสรุปนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างจับยากอยู่ มัน มันเล่นยากอะ เอาง่ายๆมันเล่นยาก แล้วมันก็ ก็คือมันเล่นยากแหละ เพราะ skill มัน มันเป็นดูดอะ มันไม่ใช่สายชนะเมือง มันค่อนข้างจะจับยากอยู่แล้ว เพราะสายล้มละลายเนี่ย มันต้องหาโอกาสดูดแบบ ดูดแบบดูด ดูด ดูด ดูดโจ๊กอะ ดูดแบบดูดเลย คือสรุปแล้วคือ มันเก่งแต่ ไม่มาก มันเก่งแบบกลางๆอะ แนะนำให้ใช้ อีเจี๊ยบอะ น่าจะดีกว่า อีเจี๊ยบ อีเจี๊ยบดีกว่า มีทั้งดูด มีทั้งคูณสี่ ถ้าเทียบกับไวท์เฮเลน อีเจี๊ยบดีกว่าเยอะครับ พูดถึงนะ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย